โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปคือสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคะ เป็น Day 18 นะคะ แล้วก็มี quest ให้ทำด้วยนะคะ เป็น ใน map นี้เลย Meet at the Agora นะคะ อันนี้ ขอนิด ว่า มีอุ้ยตกใจ รอบ1 2 4 3โอ้ยตกใจอะไรขนาดนั้น ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ข้างๆ map Snoop Dogg นะคะ ถ้าใครหาไม่เจอคือมี5 quest นะคะวันนี้ แล้วก็มี contest ให้ทำเหมือนเดิมงงมากเลย 5 quest นั้นไปรับเลย เอา elite 1แล้วก็ หาป้าย2แล้วก็อันนี้มีเห็นคนมาเฉลยใน เรียกว่าอะไรนะใน sandbox เอ้ยในกลุ่ม sandbox แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนิ้มขอลองหาเองก่อนแล้วก็ถ้าหาไม่เจอจริงๆเดี๋ยวค่อยไปดูเฉลยเลย ไม่ตกใจ <laughs> สวัสดีค่ะ ป้ายมีแค่4ป้าย ตรงนั้นเข้า ขอเข้าไปก่อนนะคะ เหมือนมี เหมือนแฟชั่น โอเค ก็เดี๋ยวไปหาป้ายตรง เน็ตคาเฟ่ สวยจังเลยอะแมปนี้ สวยสวยสวย คอมด้วย เน็ตคาเฟ่จริงๆเลย ก็เหมือนผสมกับโลกดิจิตอลหน่อยๆนะ ว่าแบบว่า อุ้ย โอเค นอกมีอีก เดี๋ยวปลากลัวนิ้มไปทีหลังนะคะ เหมือนมีปลากลัวด้วยแบบนี้ นี่คืออะไร conference room แบบว่าคุย ดูแบบ realistic สุดแล้วอะ <laughs> อ้าว ว่าจะปลากลัวทีหลังอะขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเลย ขึ้นมารับก่อนก็ได้ มี5 quest อุ้ยอะไรอ่ะ น้องวัวเหรอ อันนี้หรือเปล่าที่เป็น Binance Zodiac อันนี้หรือ อ๋อ นี่ไง เออ แสดงว่าต้องถ่ายกับตัวละครที่เราชอบ ตัวไหนก็ได้ แต่ว่าตัวไหนก็ได้ We're here to celebrate the new time of celebration firework but for Zodiac Tiger maybe you can find him up. ไอทางเนี้ยพวกเนี้ยมันก็จะพาเราไปหา ราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสือ ที่มันเป็นราศีเสือ บอกไม่ถูก นิมชอบอันนี้ นิมชอบวัว นิมจะถ่ายกับวัวก่อน นิมขอถ่ายแป๊บนึงนะ เพราะว่า นางเป็นอะไรเอ่ย เป็นราศีที่นิมเกิดนะคะ น่ารักอ่ะ เดินขอยืนฝั่งนี้แล้วกัน น่ารักมาก นี่แคปไปหนึ่งที เขาบอกไอ้ทางพวกนี้มันจะพาเราไปหา เสือ อุ้ยด้านหลังมีด้วย ตรงนี้ก็ลงได้เลย ซึ่งไม่รู้จะลงไปทำไม ขอดูไกลๆก่อน อ๋อ มีตรงนู้น แล้วก็ตรงนู้น ป้ายตรงนู้นยังไม่ได้ไปทำนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ไปหา ยังไม่ได้ไปหา นี่ไง นี่คือ NFT Gallery ก็มีบันไดตรงนี้ พาขึ้นไปไหน เอ้ย อยา โอ้ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาดูราคาทีหลัง ดูยิ่งใหญ่ดี อลังการเวอร์ อ๋อ นี่ก็เห็นเหมือนมีคนเฉลย แต่นิมอ่านผ่านๆ ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆมันคืออะไร มี timer ด้วย มีตัวจับเวลาด้วยอ่ะ แล้วก็ อันนั้น เดี๋ยวนะ มี quest ตรงนี้ ตรงนี้มีบล็อกให้เรา กด ต้องตาม25ชิ้น ก็เรามี แค่19อ๋อมันนับเวลาเหรอ แล้วถ้าอุ้ย <laughs> ถ้าเราเดินเฉยๆอย่างนี้มันจะช้าไหมอ่ะหรือเราต้องกระโดดข้ามแบบให้ไวที่สุด ไม่รู้ ด้านหลังตรงนั้น ก็ด้านบนชิ้น เสืออยู่ตรงนั้นแน่เลย ที่เราต้องไปตามหา เดา ด้านหลังตรง เก็บก่อน ก็หมดแล้ว เหลือเป็น แกลเลอรี่ ไปปากกัวเลยดีกว่า ได้ไหมโอ้จะได้ไม่เสียเวลา ที่เราขึ้นทางไหน ที่เสียงอะไรดังอ่ะ เอ้ย อุ้ยรีบจัด ที่จะทำหลุมอะไรตรงนี้อ๋อใหญ่เกิน อ๋อรู้แล้ว ตรงนี้คือเริ่มใหม่หรือเปล่า อ๋อนี่ หัวร้อน หัวร้อนเลย จะตั้งใจแล้วรอบนี้นี่จะเอาจริง นี่มันซ้อม ทำไมไม่รีบโดดฟังอ่ะ ดู ตั้งใจมาไอ้นี่ เริ่มใหม่ พอเรามาแตะตรงนี้ปุ๊บเริ่มใหม่เลย ต้องไปทางไหน อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเหมือนเสียงไก่เลย นี่คืออะไรคะ อุ้ย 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 เสืออยู่ข้างล่างครับ ก็ไม่ทันแล้วครับแต่เวลาจะหมดครับ อ๋อ อ๋อเสียงไก่นั่นคือเสียงเวลาจะหมดเหรอคะ เสียงเหมือนไก่โดนบีบคออ่ะ <laughs> บูลลี่ นี่ ทำไมวันอันนี้ปีไก่เหรอเขาถึงเอาเสียงไก่มาหรือว่านิ้มฟังผิดมันไม่ใช่เสียงไก่ใช่ไหม อะไรเนี่ยอุตส่าห์แบบว่าอยากจะแบบควิกรัน โอ้ สวัสดีค่ะ นี่คือเริ่มใหม่ใช่ไหม อ๋อถ้าเรายืนตรงนี้ก็คือเริ่มใหม่รัวๆเลย เน้น เน้นเลย อย่าบังอย่าบัง อย่าบัง พอทางไม่คุ้นแล้วช้าเลยอ่ะ ตื้อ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  เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ขอนิดนึง นี่นะคะ ไม่ถึงสีแดงนี่เป็นไงไม่ถึงสีส้มเป็นไงล่ะ วู้ฮู้ เสืออยู่ข้างล่าง เสืออยู่ข้างล่าง นั่นไงใช่ปะ เออนั่นเอ้ยนั่นมันวัวที่เรามาเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนั้นมีวอล์กให้เก็บด้วยอีกอันนึงอันไหนไปง่ายกว่ากัน ว่าตรงอันนั้นอะไปง่ายกว่าเยอะเลย ปึ๊บ <laughs> ว้าวเลยจ้าเอ้ามีที่ปีนก็ไม่บอก ปล่อยให้ผมกระโดดยงๆอ่ะ เสือ เสือ ไปเสือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันลิง The so usually float toward his spot which make it hard to follow him, but here it there are get placed by jumping if you know what I mean. ที่โดดเหรอ โดดไหน โดดที่โดดด้านบนนะ เราโดดไปเมื่อกี้นะ อะ อย่าพูด ใช่หรอ อยู่ตรงไหนอะ พอแท้ ไป jumping โอ้ยนี่ไงอุ้ยตัวเลขอย่างชัดเลยสีเขียวเลข3ก็เจอ <laughs> เดินมาทั้งแมปแล้วเจอแต่เลข3อันเนี้ย ไหนอะ ตรงนี้เหรอคะ เฮ้ยอุ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว แล้วไปยังไง โดดไปได้เลยใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แหงนหน้าทำไมตัวละครไม่แหงน เอ้า ซ้อม เย้ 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 เจอแล้ว อ๋อเราไม่ต้องถ่ายรูปอ๋อ ไม่หา อ๋อนี่มาทางนี้ก็ได้แล้วเราไป อะไร เหมือนอยาก เดี๋ยว เผื่อทำไกด์บอกคนอื่น ถ่ายรูปดีกว่า เดี๋ยว <laughs> ปีนขึ้นปีนลง จึ๊บ เราต้องคุยด้วยนี่ไงเรายังไม่ได้คุยเลย Just call me Tiger เขาเป็น partnership กับ Binance อ่าฮะ It's a glitch และ effect Capture ว่าคิดว่าคือใคร ที่ New Year ผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอ Lunar New Year โอเคเดี๋ยว แก็บไปหนึ่งที รู้ทางนะคะ จะนิ้มจะแคปยังไง ต้องแคป ต้องแคป นี่โอเค ได้แล้วค่ะ ก็ตัวเลข ขอเวลา โอ้ไม่ได้หาแล้วเห็นคำตอบแล้วเรียบร้อยขอบคุณค่ะ <laughs> คุณรัชพล โค้ด24133โค้ดอยู่ไหนอะโค้ดอยู่นี่ You want to enter the combination now? Yes. 2 ทาดา จบแนว ใช่ไหม ครบแนว ครบหรือยัง เย็บ ไหนอ่ะ เอาครบแล้วนะคะ5 quest วันนี้ เย้ ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน ก็มาดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่บอกใบ้โค้ดมากเลยนะคะ <laughs> มันหาทั้งวันแน่เลยอะ โอเคสรุปวันนี้จบแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะปิดไลฟ์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไป ก่อนปิดไลฟ์นี่ขอ ไปลองหาตัวเลขดีกว่า มันเจอเลข3แน่ๆแล้วอันหนึ่ง ตรงนี้นะคะ สีขาว อยากเจอเลขอื่นด้วยนี่มันต้องไปทางไหน ถ้ามันป้ายใหญ่ขนาดนี้แสดงว่ามันต้องอยู่ตามนี่แหละ แน่ๆ มันอยู่ตามเนี่ยแหละ ตามกำแพงใช่ไหม ปึ๊บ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  โอ้ยตกเลย ตกเบย ไม่ยอมแพ้ละ <laughs> ยอมแพ้ดีกว่า <laughs> โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ quest วันนี้5 quest นะคะ อุ้ยแค่5 quest จะตันเลเวล5แล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งทำ <laughs> Alpha Pass แล้วนะคะทุกคน ขอดูก่อน ใน Day 19 นะคะ จะเป็น Missing Part โอเค ใน map ที่จะเปิดตั้งแต่รอบนั้นแต่ว่าเลื่อนเฉยเลย เป็นวันจันทร์ มี 10 quest เลยนะคะ แสดงว่าพรุ่งนี้ก็คือครบแน่นอนแล้ว แบบว่าไม่ต้องวิ่งทำ quest วันอื่นแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากเล่นเกมก็เล่น นิมก็อาจจะเล่นทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าทำคลิปด้วยนะคะ ไลฟ์ด้วยอะไรอย่างนี้ ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันจันทร์ พรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ตอนทุ่มเหมือนเดิมนะคะ เวลา map เปิดนะคะ บ๊ายบายค่ะ